สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟ บั้งไฟฝีมือลูกบ้านดอนครับ นี่ลูกบ้านดอนนะพี่น้อง นี่ครับ บั้งไฟฝีมือครับ เอามาโม้เอาใหม่ <laughs> เอามาโม้เอาใหม่พี่น้องนี่ มาจุดเบิ่งแสงกันครับนี่ สิเป็นจั่งใดครับนี่ ได้มาแต่บ่ได้เฮ็ดเองดอก ซื้อมา <laughs> แล้วก็เอามาพันเอาใหม่เนาะพี่น้อง นี่ เอามาโม้เอาใหม่ เพราะหางบ่ค่อยแน่น ย้านมันหลุด มื้อนี้สิพาไปเบิ่งแสงพี่น้อง จุดยามกลางคืนบั้งไฟนี่สิเป็นจั่งใด แสงมันสิงามบ่ นี่ครับ บั้งใหญ่เด้ บั้งท่อหกมั้ง น่าจะท่อหกพี่น้อง นี่ แต้มใบหางแดงครับ หางบ่ค่อยตรงปานใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องนี่ ของแท้เลย ของแท้ สิทีรีบ่ สิทีรีคือจั่งเฮาเชียร์บั้งไฟใหญ่บ่ <laughs> เอาครับ ไปพี่น้องไป ไป เอาไปลองเบิ่งครับ <laughs> บั้งไฟโมดิฟายครับ โมดิฟายจากทีมงานลูกบ้านดอน <laughs> นี่ครับ สิเป็นจั่งใด ไปพี่น้องไป สิพาไปเบิ่ง <laughs> ไปครับพี่น้องครับ นี่สิพาไปจุดบั้งไฟเบิ่งแสงครับ สิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกัน มาพี่น้องครับ นี่ ไปเบิ่งฐานครับ ไปเบิ่งฐาน <laughs> ผมตั้งฐานมาแล้วนี่ ฮะ ที่รีว่านี่ฐานผม <laughs> เอา ครับ นี่ บั้งไฟพี่น้อง ไม่ได้บั้งไฟมาครับ เบิ่งเขาจะมาจูดเบิ่งแสง นี่ฐานผม ฐาน <laughs> เอา ฐานบ่ได้แขวนตองเด้อพี่น้อง บ่มีตอง เสียบอย่างเดียว เสียบอย่างเดียว นี่ครับ มันสิทีรีบ่ยามคืนนี่เป็นจั่งใด ขอให้ท่านโชคดี มีชัย พี่น้องเอฟซีทุกท่านโชคดี มันหมาน มันหมานนะ มื้อนี้หมานบ่พี่น้อง <laughs> เอามาครับ จุด <laughs> เป็นจั่งใด สิโชคดีมีชัยบ่ มันหมานครับ พี่น้องเอฟซีทุกท่าน <laughs> บั้งไฟ เบิ่งแสงครับ เป็นจั่งใด ค่อยขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้ละลาย สาม สอง หนึ่ง ไปพี่น้อง ไป <laughs> ถอย ไปแล้ว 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 มัน โอ้ย มันนอนดูดนมเลยเว้ย หัวปักพี่น้อง หัวปัก โอ้ย พลาดแล้ว บ่หมานครับ บั้งนี้บ่หมาน หัวปักเลย